สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับร้าน Fit Original นะครับ วันนี้ผมมีโคมไฟท้ายนะครับ ของเวฟ ร้อยยี่สิบห้า ไอ ปลาวาฬนะครับ มาแนะนำลูกค้าทุกท่านนะครับ ตัวนี้พิเศษนะครับคือ มีระบบปลั๊กเดินสายให้เรียบร้อย ตรงนี้ใส่ลูกยางให้เรียบร้อยนะครับลูกค้า ไฟข้างในทุกคนชอบถามครับ มีดวงไฟหรือหลอดไฟแถมไหมคะไหมครับ ทางร้านนะครับ นี่ ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ให้เรียบร้อย ใส่ให้เรียบร้อยนะครับ พิเศษไปยิ่งกว่านั้น มีครบทุกอย่างนะครับ ในเซตเดียว ลูกค้าเอาไปพร้อมติดตั้งนะครับ เสียบปลั๊ก ดึงของเก่าสลับของใหม่ใส่ได้นะครับ ลูกค้า ตัวนี้มีสายครบทุกเส้น ไม่ว่าจะเป็นไฟเลี้ยวนะครับ ไฟเบรกไฟกลางนะครับ ปลั๊กไฟนะครับ มีให้พร้อม ตัวนี้นะครับ สีสวยงานสดใสนะครับ ข้างในนะครับ เป็นสีดำเงานะครับ ลูกค้า นี่ครับ ลูกค้าดูงานนะครับหากลูกค้าคนไหนนะครับ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามนะครับ ทางร้าน เดี๋ยวแปะลิงก์วิธีการสั่งซื้อให้ครับ